สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรานะครับ ผมทำคลิปช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะผมต้องตื่นแต่เช้า คือถ้าสายหน่อยนี่ต้องออกไปส่งลูกไปโรงเรียน วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับว่า ความแตกต่างของ Red Oak กับ Green Oak ในช่วงฤดูฝนเนี่ย มันต่างกันยังไงแบบไหนยังไง ซึ่งเพื่อนๆหลายคนที่เป็นเพื่อนๆมือใหม่เนาะ อาจจะเพิ่งจะเริ่มปลูกก็จะเห็นความแตกต่างช่วงนี้ อาจจะคือ Green Oak โตกว่า Red Oak ไม่ค่อยโต แล้วก็ ที่สำคัญยืดไม่ยืด สีแดงไม่แดง มาดูครับคลิปนี้ ง่ายๆครับไปปรับใช้เอาสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูต้นอายุประมาณ 32 วัน ก็จะมี Red Oak กับ Green Oak ในส่วนตรงนี้ มาดู 2 อย่างครับเดี๋ยวดูรากกันหน่อย ตรงนี้ตักน้ำออก 3 รอบแล้วนะครับ <laughs> ช่วงนี้บ้านผมฝนตกบ่อยมากตกเกือบทุกวัน ช่วงนี้สิ่งที่เราจะเจอก็คือ Red Oak จะโตช้ากว่า Green Oak ตรงนี้ก็เนื่องจากสภาพอากาศสภาพแวดล้อมแสงแดดในแต่ละช่วงของปี ก็เลยทำให้ผักโตไม่เท่ากัน บางทีตัวนู้นโตเร็วกว่า บางทีตัวนี้โตเร็วกว่า ช่วงนี้ Green Oak จะโตกว่านะครับ นี่ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูราก Red Oak หน่อย นี่รากสวยกว่า Green Oak นะ ตักน้ำออก 3 รอบแล้วเหมือนกันครับในส่วนตรงนี้ แล้วทีนี้ การยืด ปัญหาการยืดนี่ Red Oak จะไม่เจอครับช่วงนี้ Red Oak จะไม่ยืดเลย ส่วนที่ยืดจะเป็น Green Oak นี่ฮะดูต้นเนี่ยเริ่มมาแล้วครับเนี่ย เริ่มเป็นลำต้นขึ้นมาแล้ว บ้านผมแดดไม่ออกมา 4-5 วันนะครับ แล้วก็ฝนตกต่อเนื่องกันไม่ได้ตกแค่เมื่อวานก็ตกแต่ตกครึ่งวัน เพราะว่าเมื่อวานผมก็ตักน้ำออกอยู่ Red Oak ไม่ยืด Green Oak ยืด แล้วทีนี้ Red Oak ไม่ค่อยแดง Red Oak ไม่ค่อยแดง มันเป็นเพราะว่าแสงครับ คือช่วงเนี้ย ฝนตกบ่อยอย่างที่ผมพูด ทีนี้ความเข้มข้นของแสงเนี่ย คือแสงในแต่ละวันเนี่ยมันไม่แรง มันแรงไม่พอ สีมันก็เลยไม่ออกแดง มันจะออกประมาณเนี่ยแถวบ้านผมนะ นี่ขนาดผมไม่ใช้พลาสติกคลุมนะครับ ที่จริงคลุมได้จะดีกว่า แต่ปีนี้ผม ปลูกมาขนาดนี้แล้วผมไม่คลุมหรอกครับปีนี้ เพราะว่า หน้าฝนจริงๆก็อีกแค่ เดือนเดียว เดือนนี้อีกเดือนกว่าๆก็หมดแล้ว ขยันตักน้ำไปอีกหน่อยนึงก็พอ นี่ครับ ยังไม่ค่อยแดง เพราะแสงไม่พอ มีมดด้วย เพื่อนๆคนใดเจอปัญหามดเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูนะครับ วิธีการจัดการกับมดในผักสลัด เป็นพุ่มสวยอยู่ครับ แต่เรดโอ๊กจะไม่ยืด ฟิเลก็ยังไม่โตเท่าไหร่เลยของผม ช่วงนี้ผมลงเยอะเป็น 3 ตัวเรดโอ๊กกรีนโอ๊กฟิเลพวกโครัลผมจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผมจะปลูกตามความต้องการของลูกค้า นี่ฮะ ถ้าเพื่อนคนใดเจอปัญหาในการทำผักสลัดคอมเมนต์ถามได้นะครับ นี่ วันนี้ผมก็เลยไม่มีอะไรมากเลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่าเรดโอ๊กกับกรีนโอ๊กช่วงเนี้ย ที่มันต่างกันเขาต่างกันเพราะอะไร เขาก็ต่างกันเพราะว่าสภาพแวดล้อมในแต่ละช่วงเวลา ความต้องการแสง ในช่วงเวลา ความต้องการแสงของผักแต่ละชนิดก็ต่างกัน ดังนั้นเนี่ย อย่างโรงนี้ฝั่งนี้ผมมีต้นไม้บัง ก็ปลูกเป็นแนวกันลมด้วย ผมก็จะใส่พวกเรดโอ๊กเพราะว่าเขาไม่ยืด กรีนโอ๊กใส่ส่วนที่โดนแดดมากกว่า ก็ยังยืดพอสมควร ตรงนี้ก็ไปปรับใช้เอานะครับ ส่วนเราเจอปัญหาเรดโอ๊กโตช้ากว่ากรีนโอ๊กในช่วงนี้ อย่างผมอยู่อีสานเนี่ย มันเป็นเพราะสภาพอากาศแบบนี้อย่างนี้ในแต่ละช่วงของปีก็ไม่ต้องไปตกใจครับ เพราะว่า มันเป็นแบบนี้ก็อย่าไปคิดอะไรมาก เดี๋ยวเดือนหน้า ปลายเดือนนี้ก็ช่างครับ ผักก็จะเริ่มโตเพราะว่ามันเป็นฤดูหนาว แต่จะมีปัญหาอยู่หน่อยนึงตรงที่เป็นช่วงมรสุมที่พายุเข้าติดต่อกันหลายวันเนี่ย ช่วงนั้นก็จะทำให้พวกกรีนโอ๊กมีปัญหาเหมือนเดิมเพราะก็คือยืดเหมือนเดิมอีก ก็ไม่ต้องไปตกใจนะครับ คือของเรายืดของคนอื่นก็ยืด ไม่ใช่ว่ามันยืดเฉพาะของเรา ส่วนเพื่อนๆคนใดไม่อยากให้ผักสลัดยืด ย้อนไปดูคลิปผมในช่องครับ วิธีทำให้ผักสลัดไม่ยืด ตรงนั้นช่วยได้ ถ้าเพื่อนๆถามแบบนี้ก็เอาทำไมตรงนี้ปล่อยให้ยืด ไปย้อนดูเพื่อนๆจะเข้าใจครับว่าทำไมเขาถึงยืดทำไม แบบนั้นไม่ยืด ลองไปดูเป็นแนวทางนะครับ อ่ะจบไปครับสำหรับ Red Oak กับ Green Oak ในช่วงฤดูฝนแบบนี้ ที่ลักษณะเขาแตกต่างกันก็อย่าตกใจนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆปลูกผักเป็นพุ่มหรือไม่เป็นพุ่ม ส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นกับปุ๋ยเป็นกับเมล็ดพันธุ์ แค่นั้นแหละครับ ไปปรับใช้เอาส่วน Red Oak ที่ Green Oak ที่ยืดเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกครับ มันยืดแน่นอน แต่ถ้าเป็น Green Cos ที่ยืด ช่วงนี้เป็นกับ เมล็ดพันธุ์ก็มีส่วนครับ มันมีเมล็ดพันธุ์ที่ ไม่ค่อยยืดในช่วงหน้าฝนเหมือนกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ